วัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันเช้าวันที่ยี่สิบหกจ้ะพี่น้องปีกาหกเจ็ดจ้ะ นำหาเห็ดคอนอีกเช่นเคยพี่น้องวันนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่ายังเห็นดอกหน่อยดอกยังมันอยู่ สิโศกสิมานบ่มันนี้กะพี่กัดเก้าแล้วพี่น้อง ผู้พระลานสูงอำเภอนาจุฬาจังหวัดอุบลนะจ๊ะ แต่ว่าก้อนนี่ละ ก้อนที่เฮาจงไหวเนาะ
แม่น
เอามาเบิ่งกันยังกังอยู่พี่น้อง
พูด ไป
เอา
ย่างมันเล่งเลยเก็บเลยป่าน
เก็บเลยเป็น สิโศกสิมานบ่เนาะ
แม่น เขาจงไหวถ้าเขาบ่เอาเขาก็ได้ดอกงามเนาะยายเนาะ
เนี่ย
ได้ดอกสวยๆงามๆ
ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่ตัวนี้
เออดอกน้อยก็บ่เอา
ก็ได้เรียกอีกนี่นี่นี่
เออ เออ ตัวใดดอกน้อย ผู้ใดมาก่อนก็ได้ บ่ว่ากัน แบ่งกันไปกินเนาะยายเนาะ
แม่น ผู้ใดเร็วผู้นั้นละได้เนาะ
เออ ผู้ใดมาก่อนไงเขาไปกิน
อู้หมูหนูหวานหมดหลายหมื้อนี้บ่มีหมดเลย
โอ้ หมดบ่มีบ่
น้ำหมอกลงได้มื้อนี้เนาะ
แม่น เครื่องใหม่ออกนี่นะ เออ
โอ้ย ยากคัก
ค่อยๆเอา ดอกมันยังสิบ่แตก ที่ทั้งลุ่มพี่เอาทั้งลุ่ม ดอกใหญ่อยู่
ดอกมันหมดตอตรงหวานนะครับบ่เอาบ่เอา
อืม นี่ดิดอกนี่เออ
เปื่อย หยาบอย่างนี้พี่น้อง ไอ้จีว่ายายก่อนเก็บ
ค้อนนี่หยาบเนาะ
ไอ้จีว่ายายก่อนเก็บสายเด้อ
ได้บ่ มันขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงเนี่ยก็ปานนั้นเลย
อืม
เขามาก็สักโศกมันมาเลย
โอ้ย สุดยอดเนี่ย ความหยาบ หยาบหยาบ
ทางปลายมันก็สิได้อยู่เลย
เอออ่อนอยู่
โอ้กำลังเห็น
ก็เห็นแต่โดนแล้ว แต่ยังเข้ามาเอา
ได้เลี้ยวบ่ได้เลี้ยวเด้อ
โอ้ยบ่ได้เอามีหน่อยมันปาดเลยปาดกระยานหมออกเลยนะ
เอาขอเก็บอันนี้ละ
พี่น้องสิว่าจ่า
บ่ซาดอกหูอยู่พี่น้องก็เบิ่งคือกัน
โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเออ โอ้งามแล้ววันนี้ ขามันต่ำเนาะ
แม่น เฮ็ดขาต่ำมันสิ
งาบ
มันสิหยาบ
มันหมุนดิล่ะ
นกเขาคันไปเสาแท้มัน
อุ้ยดอกหนอนเอาไว้ก่อน
ไปทั้งปลายบัด ตัวนี้เป็นตะเก็บงาอยู่ทำขึ้นคานี่เนาะ
อืม
ลองเบิ้งใหญ่
เก็บง่ายดอกนี่
นี่เอา
ขนาดอันนี้สูนไว้ยังอันนี้
จะเอาสผีไป นะ
ไปเก็บเบิดแล้วนี่ จงไว้น้ำอยู่เลยมันหน่อยแห้ง
ตัวนี้มันหน่อยเขาก็จงไหวเนาะ
แม่น เอา
พอ ตัวนี้เอาไว้ให้มันใหญ่อีก
อืม
ไปบ้าน
อ๋อตัวนี้เป็นเห็ดนี่นะ
เห็ดรังเขียวเนาะ
รังเขียว
ของแน่หมดเลย หมดขันมีคู่มองเนาะ
มากแค่
เก็บเอา เก็บเอาไปซุป รังเขียวก็กินได้คือกันล่ะ
อืม พี่น้องออกง่ายๆจ้ะ
มันพอได้ง่ายเลยเนาะใหญ่เนาะ
อืม
เอา ประมาณคอนบินก็คือเมื่อวานก็มาในงาก็เอามานี่
เป็นเห็ดปลายขาวด้วยจ้ะ ปลายขาว
เป็นว่าคนประมาณนะส่วนเนาะ
มันเคยออกส่วน
แต่ว่าเขาบ่มาเนาะ
อืม มันเคยเก็บกูพันออกบ่ออก
ธรรมดาส่วนนี่อุ้ยออกลายเนาะ
อืมออกทั้งต้นมัน น่าจะออกทั้งต้น
อืมตัวนี้งามอยู่
รู้ยังอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง
ส่วนนี้ยังอ่อนเนาะบ้าน
อืม ไม่กินหลอน
โอ้ย
กินร้อนจนเห็นอันนี้เนาะยังออกอยู่เนาะ
อุ้ยได้ก่อนเตรียมตัวที่เก็บเลย
เอา
เก็บได้
มาอ่อนตัวนี้ เห็ดอ่อนเห็ดอ่อน
อ๋อยังพอได้เก็บอยู่แล้ว พอได้เริ่มอยู่ เห็ดสุก
ปลายขาวตัวนี้ ต้องดอกก็อ่อน ไฟใหม่เนาะ ก่อนยังจุ่มอยู่
ขอนเคยออกเนาะ ไฟใหม่ก็ออก
หมอตัวนี้หมอนี่ถือไฟนี่
นั่นละไฟใหม่ก็ออก บางทีเราเป็นเกล็ดหลอนก็ออกนี่ โอ้ ขาดเลยเนาะ
อืม
จับดึงดังพวดพวดเลย
หยาบ ปลายขาว ทุบ
ปีกาย ออกลายปีกาย
ไฟบ่ใหม่เด้ปีกายใหม่ปีใหม่วังหัน วังแหลงนี่ เอา ไอ้เครื่องกระตาไปเดี๋ยวตัวนี้ เก็บเล็กเก็บน้อย
ในเครื่องตาเลย ตัวนี้เนี่ย
ก็อ่อนเนาะ
ดอกงามอยู่
ร่างแตกก็มีนี่เนาะที่ละ
เออกำลังแตกก็มี
นี่แตกตุ่มนี่
อืมนี่มาเบิ่งสักพี่ ได้บ่นี่
น้อยๆแนวนี่ที่เขาสิบ่ได้มาเอาเนาะ
แม่น
พวกกระเทิน มันบ่มีหมูมัน โอ้ยรังเขียว
เฮ็ดสุก
เฮ็ดซุปรังเขียว รังเตะตุ่มก็มี ตัวนั้นเฮ็ดกระด้างบ่น่ะ
อืมเฮ็ดกระดาษ
โอ้ย เอาพี่น้องนี่เราเฮ็ดบนเฮาก็ได้ เครื่องตาใหญ่อยู่เนาะ
แม่น
เทิงเฮ็ดปลายขาเทิงเฮ็ดอ่อนเทิงเฮ็ด รังเขียวจ้ะพี่น้องเฮ็ดซุป ไปเครื่องตาบาดนี้เลาะไปไกลแล้วบ่บ่มีเนาะ
แม่น
ว่าสิไปเอาตัวเมื่อวานน่ะพี่น้องตัวจงไว้นั่นไปบ่ทันเขาเขาเอาก่อน นึกว่าสิบ่มีคนไปติเนาะ มองดีหลีบาดนี้ก็เลยแวะมาหาเฮ็ดเผิงเนาะ
แม่น เฮ็ด เผึ่งขาลายเนาะเผึ่งเลือดขาลาย
แม่นแวะมาหาเฮ็ดเผิงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบดก็มีชื่อห่างๆเลยนะเนาะ
แม่น
แต่ว่าตุ่มออกใหม่ก็มีอยู่มันออกก็ออกบ่หลาย แต่พญาคอนจะว่าจะเห็นดอกหนึ่งอยู่ไส
นั่นเด้นะ
โอ้นี่ มาซ้อมบังเฮ็ดเผิงบังยังมีให้เก็บบ่เนาะ
แม่น
ดอกนึงจ้ะ ดอกแข็ง ดอกแข็งแห้งจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ อุ้ย แข็งคัก
ดอกเพิ่งออก
แม่น พอแล้ว
พอแล้วว่ายาย
พอแล้ว
ข่อยคือบ่เห็นว่ะ แต่ละโอ้ ไม่ต้องเพิ่งเพิ่งแม่นแล้วเนี่ย จักดอกกัน
สอง
โอ้
โว้ย
บ่ได้
ขึ้นละ เฮ็ดนาแดงจ้ะ ตรงเขาจ้ะ ดอกแข็งๆเลย ดอกนี้เดี๋ยวก่อนตีเลย <laughs> บัวเห็น นี่ดอกนึง ดอกนี้หน่อยก็ยังมีอยู่เนาะ
งามๆอยู่
สิได้แกงบ่ แกงเพียงบ่
พี่ก็ได้
เฮ็ดดำบ่มีบ่ หาอยู่บ่เฮ็ดดำ ไม่ได้หา
บ่ได้หา
ไหน
เอามึงแถวนี้ละ
บ่
มึงเจ้าเก็บ เออเออนี่ละ ดอกงามๆเลย เก็บเอา
โอ้ย
พอได้แกงบ่เนาะ
ปุ่นน่ะขาจนแตก
อุ้ย งาม
เดี๋ยวแกงอยู่ดอก
ไป ไปทั้งพี่
ไป
โอ้ยตัวนี้ แตกขนาดเลย
ไป
เดี๋ยวที่แรกว่าว่าแม่นเฮ็ดเบื่อ นั่นนี่ เห็นได้บ่
เฮ็ดเพิงน้ำหมอกเนาะ
โอ้
เฮ็ดน้ำหมอกเด้อพี่น้องเกียงเสียบเกียงหวานเนี่ยนี่
แตกแห้ง
คือว่าเฮ็ดเฮ็ดทานน้องแตกบ่
แม่น พูด แข็งแกแดเลย
เฮ็ดหน้าแดงจ้ะ อุ้ยเฮ็ดยามนี่ดอกแข็งแห้งพี่น้องเฮ็ดน้ำหมอก
เอา หาเห็ดผึ้งเลือดไปแกงเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังแข็งแข็งอยู่เนาะ
แข็งแล้วเฮ็ดน้ำหมอก
แข็ง เห็นหมอกพุ่นดอกหนึ่งพุ่น เห็นบ่พุ่น
ไอ้ข้าวดินด้วย
ดอกงามๆเลย
ยังเห็นเถาบ่นี่
เทายังว่า
นี่เจียว
โอ้เสียดายยังว่า
นั่นบ่
เห็ดข้าวดินบ่บ่เห็นได้นั่น
นั่นบ่ โอ้ยดอกงามหนึ่ง
ได้บ่บ่ได้เด้อกัน
โอ้ยไอ้ข้าวดินบ่ได้นี่เขาเก็บไว้ก่อน
ดอกหนึ่ง
โอ้ยมัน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 
โอ้ยมดอีหยังอ่ะคือตัวใหญ่แท้ก็เอิ้นมดอีหยังอ่ะนี่
มันยังวะ
อุ้ย ยายก่อนไปตำเอาหั่งมัน เอาเอาเก็บเอาใหญ่ นี่นี่เอาดอกนี้ก่อน
ดอกนี้งามเลย
โอ้ยขาเห็ดอุปุอยู่นี่
แถวนี้เดี๋ยวยังซุ่มเนาะ
นี่ละจะได้แกงเทียงนี่
โอ้ย แม่งกิน
ได้กินขาเนี่ย
โอ้ยเห็ดหมดอีหยังวะ
อ่ะนี่ดอกนึง
โอ้ยตัวนี้ได้บ่เนาะนี่
ได้บ่
เป็นอันนี้
ไปไปหามึงอีก
ตัวนี้ได้บ่ อ๋อแกงได้เลย อ่านี่สองดอกจ้ะ มีค้อนหมุนปลาขาขาดอยู่พุ่น หามึงเฮ็ดบด เฮ็ดเพิงก็ได้เกียงหน่อยหนึงจ้ะพี่น้อง สิโง่เมื่อละบาด ดอกนี้หน่อยก็ลังออกก็มีอยู่พี่น้องเฮ็ดบดแต่ว่ามันออกบ่หลาย ของละ เจ็ดแปดดอกมันละสิบดอก มันค้อนก็บ่มีมันค้อนก็มี เฮ็ดบดบ่
เฮ็ดเฮ็ดบดดอกนึงดอกน้อย ไปลงไปหารถต้องแบบเนาะ
หารถแล้วพี่น้องมัน
โอ้ย
อ้วยล่ะ
เออตั้งรักใหม่
ตั้งรักใหม่ผิดพี่น้องวันนี้ พอได้แกงเนาะ
แม่นแม่น บ่ออกว่า
พอได้แกงพอได้ซุป ก็ได้เครื่องตาใหญ่ได้ล่ะพี่น้อง เป็นเห็ดรวมเลยมื้อนี้ เห็ดรวมมิตร ทั้งอ่อนทั้งปลายขาวทั้งหลังเขียว ยืนยังสีว่ากันไหมจ้ะ งวดนี้ก็ออกบ่หลายปานใด ถ้ารอลุ้นงวดสองพี่น้องสิออกหลายบ่ มันหนาวมากละมัน บ่ค่อยหนาวแห้งปานใด เนื้อเขาแล้วว่าเขายังขอ เที่ยงพอดี เที่ยงพอดีจะพี่น้องไปดิมื้อนี้ได้ไปกินข้าวเที่ยงเฮียน เพราะว่ายายก่อนมาแต่เช้า ก็สิฟ้าไปเบิ่งอันเฮ็ดตกจงไว้เมื่อวานนี่ล่ะ ไปฮอดน่ะเป็นเอิดเตือด เออขนาดนี้หมองหกก็ยังเห็น ดอกอันพ่อเก็บกับ พ่อเก็บได้ยุ่งวานแต่ว่าว่าว่าสิจงไว้ให้มันดอกงามๆกว่านี้ว่าพี่น้อง บ่ทันเขาไปเก็บแต่ยามมื้อแลงบ่จักคือเนาะ สงสัยเขาเก็บแต่ยามมื้อแลงล่ะพ่อยังคอน เพราะว่าเขาไปแต่เช้าอยู่ มาเบิ่งยอดเฮ็ดเฮาพี่น้องมื้อนี้ เอาเตรียมกระตาใหญ่ไปย่างดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดบ่ได้เครื่องตาใหญ่จ้ะพี่น้อง บ้านนี้ก็ลวงมาเก็บเฮ็ดเผิงไปแกงจ้ะพี่น้อง ก็ได้แกงหน่อยนึงเนาะ
อุ้ยแกงไงพุ่นนี่ มันกระตาใหญ่ซื่อ
แม่นบ่ เตรียมว่าสิ มือ มีมือมันมือบ่เลยเนาะ
ๆแม่น
หาการหากินหาอยากพี่น้อง สิมาตลอดไปกับกับบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะก็มีมือมันมือบ่
เอากระตาใหญ่มาอย่างดีเว้ย
เออมื้อใดเตรียมไปนี่เตรียมของเรียบร้อยนี่ มันสิบ่ค่อยอันปานใดเด้พี่น้องภายในแต่บ่เตรียมหยังไป
เพราะว่าเขาเห็นไว้เด้เขาว่าสิเอากระตาใหญ่ไปใส่
เออว่าเห็นจงไว้เมื่อวานนี่ว่าสิไปเก็บเอาคักๆไปหอดกันแป้นเตือดอยู่ <laughs> เอาว่าเป็นหยังเนาะไปไปก่อนก็ได้ก่อนละ เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณในไลค์จ้ะพี่น้องมาลุ้นกันต่อคลิปหน้าเนาะจ้า เอาคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ